โอเคฮะแกสวัสดีฮะวันนี้คือผมกระผัดนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า The Bloody Basketball นะฮะ วันนี้มาเป็นคลิปสั้นแล้วกันนะผมไม่รู้ว่าสั้นหรือเปล่านะแต่ว่าผมเชื่อว่าเกมนี้มันน่าจะสั้นพอตัวเลยเป็นเกมที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกได้ถึงมีมหนึ่งเลยที่ ผมไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่าถ้าหาเจอจะแบบภาพให้ได้กันฮะเป็นมีมที่มันจะมีเด็กเล่นบาสเกตบอลอยู่ตอนมืดๆนะฮะซึ่งไฟแม่งก็จะสลัวสลัวนิดนึงอะเนาะมันมืดแล้ว ซึ่งมันก็จะมีคนหนึ่งที่ปาบาสเกตบอลออกไปข้างนอกแล้วอยู่บอลแม่งก็เด้งกลับมาแล้วพากันวิ่งแตกตื่นกันฮะนั่นแหละมีอย่างนั้นเลย วันนี้ผมเลยจะมาดูกันว่าเกมหานี่คือมันจะให้อารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่าฮะเราไปดูกันดีกว่าปะ เป็น what <laughs> เดี๋ยวมึงให้กูเล่นในโปรแกรมเฮียอะไรโปรแกรม Paint เหรอไอสัตว์ แปลกๆแล้ว อะไรอันนี้เหรอ ฮะ ชี้อะไรเนี่ย โอ้โห The Bloody Basketball มีเสียงไหมเนี่ย โอเค ไม่มีเสียงนะ คือคุณนึกว่าหูฟังกูดับหรือเปล่าไม่ใช่ โอเค control ก็ปกติดีภาพก็สไตล์ประมาณเดิมเลยฮะ เหมือนกับไอเกมรถไฟที่เล่นไปก่อนหน้านี้เลย โอ้โห ว้าว อะไรเนี่ย อันนี้บ้านกูเหรอ วู้ มีแอปเปิลด้วย อย่างอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยเสียงรถกูตกใจ โอ้ ใจเย็น เกมยังเพิ่งเริ่ม โอ้ โอ้นั่นคือเสียงกินเหรอ เหี้ยมันดู กรอบเด้งดึงเด้งดึงอยู่เลยฮะ โอเคไหนบาสเกตบอล อยากจะเล่นยังเลยนี่ เอารถมันผ่านไปผ่านมาเราไปได้ไหม ไม่ได้ฮะมีรั้วกั้นไว้ บ้านกูเหรอวะเนี่ย โอเค เชี่ยเราจะเล่นบาสแล้วว่ะ กด E เพื่อ shoot ว้าวหนึ่งสกอร์ แล้วถ้าเราอยู่ข้างนอกอาจจะได้3แต้มไหม โอ้โห ยังไม่โดน <laughs> ไปดึงไปดึง เฮีย หยิบมาได้ไหม อ้าวมันหยิบไม่ได้วะ เฮ้ย ไอ้เฮียลูกบาสเนี่ยกูหยิบ โอเคฮะ เราไม่ต้องเล่นอะไรเกมเนี่ย ว่าไง มัน reset ได้หรอ ไม่ได้ ลูกบาสมันกลับมานี่ก่อน อ๋อโอเคผมต้องผลักมันเข้าไปข้างในใช่ไหมถึงจะหยิบได้ เกมเฮ้อะไรเนี่ยไอสัตว์ใช่ปะ โอ้ใช่จริงด้วยเหรอ โอ้โหใช่จริงด้วย โอเค3แต้มฮะปิ้ว กูต้องทำสกอร์ไอ้เหี้ย ผมว่ามันมี3แต้มไหมแน่นอนแต่วันหนึ่งขอจับให้มันลูกนิ่งๆก่อนฮะ อย่างนี้ดิโอ้โห ป้าบ มันนี่เกินไป เฮ้ยโอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ย มึงก็มาก่อน มันหยิบไม่ได้วะทำไมมันทำอย่างนั้นวะ แล้วกูอ้าวเหี้ยแล้วกูทำไงอะคันนี้ ผมรู้สึกเองที่แบบว่าภาพมันเบลอๆขึ้นมันขาวๆขึ้น เฮ้ยนี่ไงออกมาแล้วโอเค ต้องทำแต้มแต่ว่าแต้มเท่าไหร่โอเคไม่ต้องแล้วไม่ต้อง3แต้มแล้วไอ้เหี้ยแล้วทำไมผมรู้สึกว่า texture จุดนี้มันดูเป็นของบาสคาร์ดไปเร็ววะ ใช่ปะเนี่ยหมอมันทำเอ้ยเออว่ะกูเพิ่งสังเกต มึงทำมาจากไมน์คราฟเหรอ โอเคไม่ต้อง3แต้มนะฮะเอาแต้มเดียวก็พอแล้ว เย้เค มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอโอเคกูอยากลอง3แต้มแล้ววะ ต้องอย่างนี้เลย เย่เอ้า กูได้3แต้มแล้วมันลงแล้วเฮ้ย โอ้เกมแม่งโกงกู เดี๋ยวอย่างนี้ก็ได้อะโอเคฮะอ้าวทำไมผมได้2สกอร์วะเนี่ย คิดว่ากูได้3แล้วเหรอ ไป มึงจะ โอ้โห มึงจะทำตัวเป็นงั้นทำไมวะ ขึ้นไปไอ้เหี้ย ไม่หนึ่งใจเย็น กูว่ากูเล่นเกมขนาดนี้กูก็ฟินแล้วแหละไอ้เหี้ยพอแล้วไม่ต้องเล่นต่อแล้ว โอ้ย จะมาก็มางี้เลยเหรอโอ้มึงตายผีเหี้ย เอ้า ควยเลยเนี่ยไอสัตว์ โอเคครับกูว่าเกมเป็นเกมแนวนั้นเลยแหละเป็นเกมแนวที่กูจะโดน jump scare แบบไม่ทันตั้งตัว เฮ้ย โอเคตามรอยเท้าไปใช่ไหม โอ้ย hell no man กลับไปนอนเถอะมันก็แค่ลูกบาส โอเคฮะ เพราะงั้นก็เตรียมตัวไปด้วยเพราะงั้นมันจะต้องโดน jump scare แบบขี้หดตัวหายแน่นอนอ่ะ แต่กูไม่กลัวตอนนี้ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงจะไปไหนไอ้เหี้ยกลับมาก่อน <laughs> เหี้ยลูกบาสเดินกิ้งไปเองเฉยเลย what the hell อ้าว ก็มาเร็วไปก็ไม่ให้ตกใจอะดิอย่างเงี้ย โอ้ แน่ บทจะไปก็ไปเฉยๆเลย อ้าว เฮ้ยใครมันร้องไห้ ดูเกมมันทำ <laughs> ดูเกมมันทำไอ้เหี้ยกูคันหัวเลยไอ้สัตว์คือจะแต่ว่าตกใจมันก็ตกใจนะแต่ว่าคือกู โดนรถแรกไปแล้วผ่ะหลังจากนั้นคือถ้ามันไม่หนักจริงมันก็ไม่ตกใจแล้วล่ะ ซึ่งไอ้เชี่ยเกมแม่ง ปัญญาเหรอวะโอเคฮะรอยเท้า มึงจะมาอีกไหมเนี่ยเฮ้ยนั่นลูกบาสอ๋อได้เวลากลับบ้านแล้วเพื่อน โอเค อะไรอะ9อ๋อ9หมวก96เหรอ อะไรคือ96 96อะไรวะ อะไรอ่ะเอ้ยสวัสดีครับแป๊บนึงนะ96ใช่ไหม9669 96อะไรมึงเนี่ยไอสัตว์96หรอ แล้วลูกศรนี่มันเกี่ยวอะไร คือ ทำไม6ถึงเยอะกว่า9หรือว่าอันนี้คือ9อันนั้นคือ6โอเคกูไม่แน่ใจละ ตอนนี้กูอยากกลับบ้านไอ้เหี้ย บ้านครับ แม่งมันจะไปยาวโอ๊ยอ้าว มันจะไปยาวช่วงเดียวเลยก็คือช่วงนี้เว้ย เฮ้ย ไปเล่นบาสอยู่อะ เล่นด้วยกันได้เพื่อน มันยาวช่วงที่เราชูดบาสอะ กด E วะอ้าว กลับบ้านเลยเหรอ อะไรอะ96อะไรคือ96วะกูยังงงอยู่เลย อ้าวบ้านกูล็อก ฮะ9669เดี๋ยวก่อนโค้ดคืออะไร96ใช่ไหม ใช่หรอ โอเคกูต้องกลับไปดูโค้ดแล้วแหละอย่างเงี้ย เห็นแค่96แล้วมันต้องเรียนต้องเรียนยังไงอ่ะไอ้เหี้ยกูจะไปรู้ไหมเนี่ยตามกำแพงอ้าว อ้าว สบายแล้วกู <laughs> สบายแล้วกู96อะไรวะ เจ็ดแม่สกอร์7มันเกี่ยวไหมเนี่ยเอ้ากูไม่รู้โค้ดเฮ้ย เดี๋ยวก่อน ขึ้นบ้านไม่ได้ด้วย <laughs> กูขึ้นบ้านไม่ได้ โอเค เชี่ยโค้ดอะไรวะ กูเห็นแค่96 967ใช่หรอ ก็จะโง่เกินไปนะถ้าอย่างนั้น967มันเกี่ยวไหมเนี่ย โอเคมันจะไม่ได้ โค้ดคืออะไรอะ บอกกูทีอ๋อนี่หรอถ้าคนมาหาไม่ได้ว่าโค้ดคืออะไรโค้ดคือ6879ไม่เอามาจากไหนวะไอ้เหี้ยลูกพี่ไปเอามาจากไหนวะ6เนี่ยโอเค แต่ว่า8มาจากไหน โอเค เป็นวัด อย่ามองที่ประตู คุณก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะไอ้เหี้ย แค่นั้น จบเกม เอาไปหนึ่งตกใจเหี้ยกูตกใจแค่อันเดียวเลยคือตอนแรกแค่นั้นเองแล้วไม่ตกใจแบบ หนักพอตัวเลยนะแต่หลังจากนั้นคือไม่มีเหี้ยอะไร <laughs> ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ก็ถือว่าเป็นเกมที่ ได้สนุกดีแหละมั้งสำหรับเล่นฆ่าเวลานะ โอเคสำหรับวันนี้กับเกมของ The Bloody Basketball นะฮะเป็นเกมที่ ผมว่ามันสั้นนะมันสั้นดีแต่ก็นั่นแหละก็โอเคถือว่าเป็นเกมที่ก็ เล่นเอาหาได้ไหมกลัวไม่หา <laughs> กลัวไม่หานะเป็นเกมที่ได้เอาเหินได้กันฮะสำหรับคนที่จะไปลองเล่นดูก็ลิงก์ใต้คลิปเลยแต่ว่าน่าจะจบแค่นี้แล้วเนาะ คือผมแล้วก็เคยจบแล้วแหละฮะ ดูผมแล้วจบแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ เราวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับเจอกัน
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is 0, 0, 0. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, 'cause I'm spinning out now.